เป็นจ้าแมวบางโอนเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ก็สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาพบมาพ้อกันกับผมนะครับประแดงเพลินช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ ทุกคนนะก็ วันนี้นะครับ ก็ อยู่กับบรรยากาศเช่นเคยนะครับนะ ศูนย์อาหารนะครับนะ ก็มีบรรยากาศรอบๆสวยงามนะครับ ลมพัดตอนเย็นวอยๆนะครับโน่นพระจันทร์นะครับ พระจันทร์ พระจันทร์เต็มดวงนะครับ วันนี้นะครับ สวยงามนะครับ ทุกคนนะ ก็พาทุกคนนะครับ มากินขนมจีนน้ำยาปูนะครับนะ แล้วก็มีเป็นแกงไก่นะครับนะ แล้วก็มีผักนะครับ เป็นแตงกวานะครับนะ เนี่ยผักกาดดองนะครับ ทุกคนนะ นอกจากนั้นก็จะมีเป็นหมูพวงนะครับนะปลาร้านะครับนะ เปิดให้ทุกคนดูหน่อยแน่นะครับ หมูพวงปลาร้านะครับ วันนี้เราจะกินปลาร้านะครับ นะกับหมูพวงนะครับนะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นปลาดอลลี่ทอดนะครับ ปลาดอลลาร์ <laughs> กระจาย โอเคนะครับ ทุกคนนะ วันนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรเยอะหลากหลายนะครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะแซ่บจวดนะครับนะ ทุกคนนะ ก็ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดถามข่าวถามข่าวพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านนะ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันไหมครับ ทุกคน ก็ขอให้ทุกคนสบายดีมีเงินมีทองใช้เยอะนะครับ ส่วนผมก็ สบายดีนะครับ ตามอัตภาพครับ <laughs> โอเคนะครับ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกคนแซ่บๆด้วยกันครับขนมจีนน้ำยาปู อืม สูตรคนใต้โดยเฉพาะเลยนะครับ โดยตรงนะครับ มาจากทางภูเก็ตนะครับ ก็ไม่ได้ทำเองเนาะซื้อเข้ามานะครับนี่ หมูพวงปลาร้าตะนบนะครับบางรักนะครับ อืม
โออิชิ
พวงละยี่สิบบาท อร่อยมากทุกคนแซ่บ หมูพวง จิ้มปลาร้า อร่อยมาก ปลาดอลลาร์ทอด ปลาดอลลี่นะครับพี่น้อง โอ้ หมูพวงตะนม ก็อร่อยนะครับ ปลาดอลลาร์ทอดนะครับก็อร่อยนะครับทุกคน กินกับซอสพริกซอสมะเขือเทศอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลยครับวันนี้ มาเด้อครับพี่น้อง หมูพวงปลาร้า ปลาดอลลาร์ใหญ่ ปลาดอลลาร์ เฮ้ยพูดผิดอีกแล้วปลาดอลลี่นะครับโอ้ จะติดปลาดอลลาร์แล้ว หมูพวง จิ้มกับปลาร้า จิ้มซอสก็อร่อย จิ้มปลาร้าทอดก็อร่อย แซ่บมาก พอดีหลานนะครับ ซื้อขนมมาฝากก็ขอบคุณนะครับ ที่ให้การสนับสนุนช่องเล็กๆ ช่องน้อยๆของเรานะครับ ขนมปังจากบ้านคุณบนนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากจะทานก็สามารถที่จะเข้าไป สั่งได้นะครับ ขนมปังบ้านคุณมนนะครับนะ เนี่ยนะครับรสเป็นอย่างนี้นะครับ อืมก็หอมหน่อยๆนะหอมนะครับ ลองชิมดูแล้วกัน อืม มันจะฟูๆคล้ายๆขนมข้าวโพดนะ คล้ายๆขนมข้าวโพดแต่ว่าอันนี้มันมีถั่วอยู่ข้างในนะครับ อืมน่ะ ดำๆเนี่ยคือถั่วนะครับ ห่อนี้ราคาแปดสิบบาท อืม อัลมอนด์ สีสันประมาณนี้เลยนะครับ ก็อร่อยนะครับก็ขอขอบคุณน้องนะครับที่ ซื้อมาฝาก ขอบคุณหลายๆ วันนี้นะครับก็ พาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับ มากิน ขนมจีนน้ำยาปูนะครับ แล้วก็แกงไก่นะครับ แกงไก่ใส่ไปด้วยนะครับนะ แล้วก็มีผักนะแตงกวา มะเขือนะครับนะ แล้วก็มีเป็น หมูเนาะ เรียกว่าหมูพวง หมูพวงปลาร้านะครับนะเนี่ย หมูพวงปลาร้านะครับ แล้วก็มีปลาดอลลาร์ทอด ปลาดอลลี่นะครับ ก็ล้อเล่นนะครับ ทุกคนนะกินกับซอสนะครับ ก็อร่อยเยี่ยมนะวันนี้อร่อยมากนะครับ ทุกคนก็ขอขอบคุณนะครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ดังเมื่อไหร่เดี๋ยวจะไปเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกทุกท่านนะครับ <laughs> นะก็ขอบคุณนะครับนะส่วนท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูเข้ามาชมเข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับ ถ้าหากว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่เราลงทุกวันนะครับ วันนี้อิ่มแล้วก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ จุงกา สวัสดีครับ พบกันใน อี พี หน้าครับบ๊ายบายครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนบ๊ายบายครับ ไปแล้วครับ